สวัสดีครับ พบกับผมบัสนะครับ BB Battery นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Auxiliary นะครับของเจ้า Volvo นะครับ V60 เครื่องยนต์ T5 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2016 นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเจ้า Volvo V60 นะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่สำรองตัวไหนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เรารื้อ แผ่นนี้นะครับ ออกยางชิ้นนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ แผ่นปิดตัวนี้นะครับ ดึงออกมา แล้วก็ตามด้วย ชิ้นนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยววางไว้ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เห็นแบตเตอรี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ตัวแบตเตอรี่ของ Volvo V60 เครื่องยนต์ T5 ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นแบตเตอรี่สำรองเบอร์ไหนนะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับผมก็จะทำการ backup ไฟไว้เหมือนเดิมนะครับ เช็คก่อนว่าแบตเตอรี่สำรองไฟเรา มีไฟหรือเปล่านะฮะ โอเค ใช้ได้มีไฟนะครับ สายเลี้ยงไฟ นี่นะครับ เดี๋ยวขอผ้าห่อขั้วบวกด้วยครับ โอเคครับ thank you ขั้วลบนะครับ ขั้วบวก ขออนุญาตเช็คสายก่อนนะครับ ว่ามีการขาดในหรือเปล่า ใช้ได้นะครับ สายไฟเราไม่มีการขาดใน ต้องเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้เพราะว่าถ้าเกิด สายไฟเราขาดในนะครับ การ backup ไฟเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมจะหนีไปที่ขั้วลบ นะครับ ของตัวแบตสำรองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ที่ขั้วบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ เตรียมผ้าไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มถอดแล้วนะครับ เป็นบล็อกเบอร์ 10 คันนี้ก็เป็นคันแรกนะครับ ของผมด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อน ก็จะแคบๆนิดนึงนะฮะ คนที่มือใหญ่ก็อาจจะทำงานลำบากนิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอลูกบล็อกเบอร์8ด้วยครับผม8ยาวมีไหมครับ ไม่มีก็8สั้นก็ได้ครับ โอเค ขั้วบวก ขอ test กาวก่อนนะครับ กาวนะเป็นกาวร่วมนะครับ กาวร่วมจริงๆเราสามารถ backup ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการทำงานเพราะว่ามันเป็นกาวร่วม โอเค เบื้องต้นมีการเช็คโค้ดลูกค้าอย่างครับ ตอนนี้มีการเช็คโค้ดหรือยังว่ามีอะไรขึ้นหรือเปล่า ยังใช่ไหมเดี๋ยวลองขอกุญแจลูกค้ามาสตาร์ทหน่อย เสียบโอเคไปลองมาดูกัน ลูกค้าครับลองสตาร์ทให้ดูได้ไหมครับ เดี๋ยวขอดูโค้ดหน้าจอนิดหนึ่งนะครับว่ามันฟ้องอะไรบ้าง เบื้องต้นตอนนี้มีโค้ดอะไรโชว์ไหมครับ ครับแต่ว่าอาการที่มันเป็นคือ
มันไม่ดับไอ้ปุ่ม auto start stop มันไม่ทำงาน
ปุ่ม auto start stop ไม่ทำงานนะครับ
ใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวรบกวนดับเครื่องได้เลยครับ บล็อกเบอร์8มายังครับ โอเคเจ้าเลย กาวร่วมนะครับเดี๋ยวเราใช้กาว ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกอันนี้เป็นขั้วลบนะครับนี่ก็จบพิมพ์ลบได้ อ่าฮะ อันนี้เคสเฉพาะกิจนะครับลูกค้ามาที่หน้าร้านนะครับ ก็ ด่วนๆกันเลยนะฮะ โอเค นะครับตัวนี้เป็นสายบวกนะครับ พันไว้หน่อยนะครับ โอเคต่อไปจะถอดขั้ว ลบนะฮะ โอเค ตอนนี้ถอดขั้วลบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคขั้วบวก ออกมาแล้วนะครับ ตัวยึดออกมาแล้วนะครับ ก็เหลือตัวแบตเตอรี่นะครับผม โอเค ออกมาแล้วนะครับ แบตเตอรี่ดูกันชัดๆนะฮะ เป็นแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ 8A นะครับ อ่าฮะ ตัวที่เราเทียบไซส์ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ สูงเท่ากันนะครับยาวเท่ากัน แล้วก็ ค่าความจุที่ได้นะครับก็เท่ากัน 8 แอมป์นะครับ ใช้ตัวนี้ทดแทนได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองทำการทดสอบแบตเตอรี่ของลูกค้าดูนะครับว่าเหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้วนะครับ โอเค เลือกเป็น out นะฮะแล้วก็ test อันนี้เป็น AGM นะครับ หน่วยที่เป็น ที่เราเลือกนะครับเป็น EN นะครับ โอเค CCA ที่กำหนดไว้นะครับ120นะครับ ทดสอบ โอเคค่า CCA ที่ test ได้ตอนนี้เหลือแค่45นะครับผมจากมาตรฐานที่เขากำหนดไว้คือ120นะครับผมแล้วก็ตัวโวลต์ชาร์จก็ไม่ค่อยเต็มนะฮะค่าโอห์มก็ไปที่58แล้วนะครับผมแล้วก็ตัว สุขภาพแบตเตอรี่นะครับ health มันนะฮะเหลือแค่ 14% นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเจ้า ตัวนี้นะครับที่เราจะใส่ให้ลูกค้า เทียบมาตรฐานเดียวกันไปเลยนะฮะ เอา AGM EN โอเคได้140นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งแล้วนะครับ ขออนุญาต โอเค แล้วก็ใส่ตัวยึดแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ ติดได้สติ๊กเกอร์เดี๋ยวติดเพิ่มก็ได้นะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมย้ายหน่อยดีกว่า มันบังพอดีพอดีเลยนะครับ ก็จะมีเสียงของโรงงานข้างๆนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เสียงดังนิดหนึ่งนะครับ พอดีข้างๆมีโรงงานที่เขา เจีย โอเคตัวนี้เป็นเบอร์10นะครับ ก็ ยึดเข้าไป โอเค ต่อไปก็จะเป็นใส่ขั้วแบตเตอรี่นะครับผม ก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้ เหลือขั้วลบนะครับ โอเค ถอดแล้ว อันนี้เอาเข้าที่เดิม มันจะแคบๆติดพวกบริเวณเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะประกอบตัวนี้กลับนะครับอาการของรถ Volvo V60 T5 ตัวนี้นะครับลูกค้าแจ้งมาว่าตัวระบบ Start Stop ไม่ทำงานนะครับแล้วก็ตามคู่มือแจ้งว่าแบตเตอรี่ลูกสำรองนี่มีปัญหาก็เดี๋ยวลองดูว่าวิ่งไปสักพักนะครับระบบมันจะเข้าที่หรือเปล่านะครับ เอาอันนี้เข้าใต้ลิ้นก่อนนะ อันนี้ต้องสอดข้างใต้นะ โอเคเข้าไปช่องนะ โอเค โอเค อ่ะไอ้พวกกิฟตรงนี้อยู่ป่ะครับอ๋อโอเค
อ๋อเขาไม่มีกิฟต์มาใช่ไหมครับ
ครับลูกค้ารื้อไว้ครับผม
อ๋อลูกค้ารื้อมาแล้ว
โอเค เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์รุ่นไหนนะครับมานำเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้ผม บีบีแบตเตอรี่สวัสดีครับ